เราเราเราข้ามคำถามนี้เลยค่ะ
คือน้องอ่ะเขาส่งมาถามผมว่าพี่บอยพอจะมีรูปนิสิตตอนที่เรียนอยู่นิสิตที่จุฬาไหมเอารูปที่พี่บอยรู้สึกสบายใจ พี่เลยตอบไปว่าไม่มีรูปไหนเลยที่สบายใจครับน้อง
สวัสดีค่ะ พี่อุ่นนะคะนิเทศสี่ห้า ค่ะ
นะทำไมสิคะ
ของอุ่นมันเป็นอุ่นเป็นเขาก็จะชื่อ Q at
อ๋อ
Q Tech เอ้ยทุกคนใช้อยู่นะใครผ่านมาด้วย
โอเค
Q at Q Tech
เงียบ
ไม่มี ครั้งอะเรากลับเข้ามา ตอนนั้นอะเราไม่รู้ตัวว่าเราใช้ชีวิตยังไง เราจะรู้สึกแค่ว่าเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆแก้ปัญหาไปเรื่อยใช่ไหมคะ แต่ว่ามันสำคัญมากที่เราจะมีสติมากพอที่จะใช้ชีวิตให้เวลาเราโตขึ้นมาอีกสิบปียี่สิบปีมองย้อนกลับไปแล้วเราภูมิใจกับเด็กคนนั้นในวันนั้น คือเราอาจจะทำผิดพลาดก็ได้เราอาจจะแบบไม่เก่งเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรได้ดีเท่ากับเพื่อนเราอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คืออุ่นมองย้อนกลับไปอ่ะมันมีเรื่องที่อุ่นไม่ไม่ดีเลยแล้วก็ไม่ได้ชอบตัวเองแต่อุ่นก็ยังภูมิใจอยู่ดีที่แบบเออไอเด็กคนนั้นมันจบมาเป็นคนคนนี้
อยากจะบอกว่าอย่าไปซีเรียสมากกับคำว่าทฤษฎี
เพราะว่าโลกแห่งความเป็นจริงมันเน้นการปฏิบัติ
ไป ถูกต้อง
อวยพรแล้วกันอวยพรขอให้
เออพอพอใช่
ขอให้ทุกคน ได้อย่างที่อยากได้ เรียนแล้ว enjoy เจอเพื่อนโคตรน่ารัก ได้มีสังคมที่ตื่นขึ้นมาแล้วอยากไปมหาลัยทุกวัน ขอให้มันมีความสุขในทุกวันที่อยู่ในมหาลัยค่ะ
ครับขอให้น้องๆทุกคนนะครับผมตั้งใจเรียนประมาณนึงเล่นได้เยอะๆกิจกรรมเยอะๆแต่ยังไงก็ตามก็เกรดมันจะออกมาดีครับผมครับ